สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง
สวัสดีค่ะ
I Love Cosplay แล้วเย้ วันนี้พี่จะมาตอบคำถาม Q&A เย้ ก็มีแขกรับเชิญก็คือพี่อุ๋งอิง
สวัสดีค่ะ
ก็คือคนเดิมนะคะก็จากช่องอะไรเอ่ย
<laughs> Busy Channel ค่ะ
ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มคำถามแรกกันเลยนะคะ
โอเคค่ะคำถามแรกนะคะจากพี่เองนะคะ <laughs> เมื่อไหร่เราจะได้ไปงานมารุยะกันค่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ งานมรุยะพี่ไปแน่ๆค่ะ ไปอยู่แล้วนะคะ ก็ แจ้งไปเลยพี่จะคอสเป็นน้องเลมเป็นเวอร์ชั่นนี้นะคะ แทนเรื่องซิตาร์นะคะ ครั้งที่ 31 งานมรุยะนะคะ ก็สามารถเจอพี่กันได้นะคะ ถ้าใครทักพี่พี่จะแจก
เชกิ
เชกินะคะ หรือรูปโพลารอยด์นั่นเองนะคะ พี่จะใส่เป็นซองแบบนี้หรือแบบอื่นนะคะ อันนี้พี่เอาไว้แจกตอนงาน คอสเพลย์ที่ชัยนาทนะคะ ก็สามารถมางานนี้กันได้นะคะ สามารถมาขอเชกิพี่ได้นะคะ พี่แจกเชกิด้วยนะ นะคะ ก็มาเจอพี่กันได้นะคะ แล้วก็งานมารุยะด้วยนะคะ ถ้าใครหาพี่ไม่เจองานมารุยะพี่จะถือตุ๊กตาหมีนะคะ แล้วก็สะพายกระเป๋านักเรียนญี่ปุ่นไปนะคะ หรือแบบอื่นนะคะ ก็สามารถเจอกันได้นะคะ
ถามต่อไป ชอบคอสตัวผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
มันก็ทั้งสองตัวละครเลย ทั้งหญิงทั้งชายนะ แต่ที่น้องๆเห็นบ่อยก็คือผู้หญิง เพราะว่าพี่ยังไม่มีแผนแบบจะแต่งคอตัวละครชาย แต่ตอนนี้มีแผนแล้วนะคะ ว่าจะแต่งคอตัวละครชายนะคะ ก็รอติดตามกันได้นะ ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ
คอสที่แพงที่สุดราคาเท่าไหร่
ชุดคอที่แพงที่สุดของพี่ก็คือชุด ทีฟาจาก Final Fantasy 7 ที่พี่เสียไปประมาณ 2,600 นะคะ เป็นแบบราคาที่แรงมาก มีวิก มีชุดนะคะ แต่ตอนนี้พี่ขายชุดอยู่นะคะ แต่ตอนนี้มีคนซื้อแล้วนะ แต่ตอนนี้มีคนซื้อแล้ว แต่ เดี๋ยวน้องๆถามว่าทำไมพี่ขายชุดทิ้ง แต่วิกไม่ได้ขาย เพราะว่าพี่ขายแค่ชุด เพราะว่าชุดพี่ใส่ไม่ได้ค่ะ ใช่ค่ะ ใส่ไม่ได้
ซื้อมาผิดไซส์
ซื้อแบบมันผิดไซส์มากพี่ที่จริงอ่ะ
ต้องสั่ง
พี่คิดว่าใช้ไซส์จีนมันจะเล็ก เสื้อของเอลิสกลางอ่ะ พี่คิดว่ามันจะเล็ก แต่มันไม่เล็กเลย มันแบบมันใหญ่กว้างมากนะคะ ที่พี่ใส่ก็มีแค่ไซส์
S กับ M
S M พี่น่าจะใส่ได้แค่2ไซส์นี้นะคะ
คำถามต่อไปเงินที่เก็บซื้อคอสเงินตัวเองหรือว่าพ่อแม่ซื้อให้
ถ้าไม่ใช่เงินตัวเองพี่ก็ไม่ได้ขอหรอกค่ะ <laughs> ยังไงก็เป็นตังเก็บของพี่นะคะที่
ทำไมถึงอยากคอสเพลย์
ทำไมถึงอยากคอสเพลย์อ่ะจุดเริ่มต้น พี่ชอบดูการ์ตูนมากๆ ก็เยอะมากสมัยก่อนแบบการ์ตูนเยอะมากนะคะ ก็มันเป็นการ์ตูนเก่าๆ แล้วก็แบบที่พี่ชอบจริงๆการ์ตูนที่แบบมาโครงการนี้ได้ก็คือพ่อบ้านปีศาจค่ะ <laughs> พ่อบ้านปีศาจพี่แบบชอบมากๆเลยนะคะ แบบ เซบาสเตียนหล่อมากหล่อแบบ
เซบาสเตียนหล่อ <laughs> พูดพร้อมกันเลย
หล่อแบบหล่อไม่ไหว character ของนางอะชอบมากเลยอะนะคะ
หล่อแล้ว
ก็ไปหาดูกันได้นะแต่เป็นการ์ตูนเก่าแต่พี่ยังชอบอยู่นะคะ ก็วางแผนอยาก cos เซบาสเตียนกับชิเอลนะคะชิเอลแฟนทอมไฮนะคะ แฟนทอมไฮหรือแฟนทอมไฮ
แฟนทอมไฮถูก
ต่อไป
คำถามต่อไปนะคะ พี่บอกการรับรู้เรื่องงานคอสจากไหนคะ พอดีจะไปงานคอสแต่ไม่รู้ว่าจะจัดที่ไหนหรือเมื่อไหร่ #FC นะคะ
โอ้ ยน่ารักก็ถ้าได้เจอพี่จะแจกเชกิ2ใบเลยนะ ถ้าได้เจอนะคะก็น่ารัก FC ขอบคุณนะคะ ก็น้องๆรู้จัก Google ใช่ไหมคะ ก็ใช้ น้องๆเขียนว่าตารางงานคอสเพย์มันจะขึ้นให้แบบนี้นะคะ แล้วก็น้องก็กดเข้าไปแบบนี้ นะคะ เดี๋ยวทำขึ้นไว้ให้นะคะ เดี๋ยวพี่ทำขึ้นไว้ให้นะคำถามต่อไป
คำถามต่อไป ผมซื้อยาคูพี่จุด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 อะไรต่อครับ
นาเรรู้ค่ะ
คำถามต่อไปเพตัวละครอะไรบ้างค่ะ
คำถามต่อไปเลยค่ะ
บ้างคะนะคะ
เขียนให้ถูกนะค่ะเขียนให้ถูกนะคะ พี่อยากคอสก็แบบ ขึ้นรูปไปให้เลยค่ะ ขึ้นรูปไปให้
เยอะแยะมากมายเลย
ใช่เพราะว่าพี่แบบงอกเยอะมากนะคะ คำถามต่อไป
คำถามต่อไป ทำไมถึงเข้าวงการคอสเพย์
จุดเริ่มต้นก็คือ พี่เมื่อก่อนพี่ชอบสกุชชี่มากๆเลย สกุชชี่ก็คือแบบนี้ นะคะ ก็คือแบบเป็นฟองน้ำนะคะ ก็มันก็มีข้อดีก็คือแบบเอาไปยังไง
บีบเล่น
บีบเล่นแล้วก็ออกกำลังกายมือด้วยนะคะ แบบเมื่อสมัยนั้นนะแบบฮิตมากๆประมาณ 2018 นะคะ ประมาณ 2018 แบบฮิตมากๆเลยนะคะ ก็ ตอนนั้นพี่ดู YouTube พี่จะไปหาดูเรื่องสกุชชี่นะคะ ตอนนั้น แล้วก็ไปเจอคลิปของพี่เพพอดีนะคะ ก็เลยกดเข้าไปดู พี่ก็แบบสนใจเรื่องคอสเพย์นะคะ สนใจเรื่องคอสเพย์ก็เลยอยากเข้าวงการนี้มาลองดูนะคะ แต่ตอนนี้ออกไม่ได้แล้วค่ะ ออกไม่ได้แล้วค่ะ
เข้าแล้วออกไม่ได้เลย
ใช่ค่ะแบบตัวละครที่แบบงอกแบบเยอะมากมหาศาลมากเลยต่อค่ะ
คำถามต่อไป ชอบเรมไหมคะ
เฮ้ยชอบอยู่แล้วค่ะ น้องเรมแบบเป็นน้องที่น่ารักนะคะ น้องน่ารักมาก ก็ถ้าได้เจองานมาริยะสามารถทักพี่ได้นะคะ พี่คอเป็นน้องเรมเวอร์ชันน้อง แมวนะคะ ก็สามารถทักพี่ได้นะ ไม่กัดนะ ก็กระแจกนี่ด้วยนะเชกิ เป็นรูป
เป็นความลับดีไหม
เป็นความลับ บอกไว้ก่อนพี่จะให้น้องๆสุ่มนะคะ ว่าจะได้เชกิแบบไหนไปนะคะ แต่พี่ไม่ได้แบบให้ไปเลยแบบ ตัวละครนี้เป็นตัวละครยูมิโกะนะ พี่ไม่ได้ให้แบบนี้นะ แต่จะให้น้องๆสุ่มแบบนี้ แบบนี้นะคะ นี่ นี่ อันนี้นะคะ ก็ให้น้องๆเลือกว่าจะได้รูปไหน ถ้าเป็นรูป rare item ก็คือน้องเลมนะคะ
อืม
rare item มาก ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ น้องเลมพี่ทำไปเยอะอยู่แล้วค่ะ น้องเลมแล้วก็ตัวละครอื่นที่แบบปะปนกันไปนะคะ ต่อไป
โอเคค่ะคอสเพย์มีประโยชน์อะไรบ้างตามนี้ค่ะ
ขึ้นไว้ให้ค่ะ อันนี้บอกแบบคร่าวๆของพี่นะคะ ที่พี่เข้าวงการนี้มา ได้เจอทั้งเพื่อนใหม่ ได้กล้าแสดงออกนะคะ ได้แบบเจอพี่ๆที่น่ารักนะคะ ดีมากเลยที่เข้าวงการนี้มานะคะ ได้ใช้แบบเวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยนะคะ
อืม
คำถามต่อไปกันเลยค่ะ
คำถามต่อไปนะคะพี่สั่งชุดคอสจากไหน
ก็พี่ทำคลิปไปแล้วนะคะ ก็สั่งชุดคอส ไม่ใช่ทำคลิปว่าชุดคอสหาซื้อได้จากที่ไหนนะคะ พี่ก็ทำคลิปไว้ให้แล้ว มีทั้งร้านที่พี่รับ pre-order ร้านพร้อมส่ง ร้านพร้อมส่งคอนแทคเลนส์ พี่ทำไว้ให้แล้วนะคะ
ไปดูกันด้วยนะ
ไปดูกันด้วยนะ ที่พี่แบบ เดี๋ยวบอกไว้คร่าวๆก็คือร้าน Snow Shop นะคะ ว่าแบบมันเป็นร้านที่ดีมากเลย เขาแบบดูแลลูกค้าแบบดีมากเลยนะคะ ก็จากคนนี้เล่าประสบการณ์หน่อย
ก็แบบยังไงอะเหมือนเราสามารถถามสอบถามเขาได้ตลอดเวลาเลยค่ะเขาก็แบบจะมาตอบให้เขาจะไม่โกรธไม่แบบยังไงอะไม่วีนใส่ลูกค้าประมาณนี้นะคะ
แล้วแบบได้เจอ ไม่ใช่พี่เขาเล่าให้พี่ฟัง พี่อุ๋มอิ๋มเล่าให้พี่ฟังก็คือ พ่อค้าแกะแกง <laughs> แล้วพ่อค้าแกล้งว่าของหาย
โดนพ่อค้าแกล้ง แต่จริงๆเขาล้อเล่นนะของไม่ได้หาย
เขาล้อเล่นเขาแบบแกล้งลูกค้าเก่ง เขาแกล้งลูกค้านะคะ
ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
แบบร้านดี
ร้านดีจริง
ดีแล้วก็แบบดีมาก ดูแลลูกค้าทุกคนได้ดีมากนะคะ โอเคมากเลย ก็พี่วางแผนจะสั่งชุดทีฟ้าใหม่จากร้าน Snow Shop ด้วยนะคะ คำถามต่อไป
ๆโอเคค่ะคำถามต่อไปนะพี่เป็นสาววายไหม
เป็นอยู่แล้วค่ะ เป็น 100% เลยนะคะ <laughs> เป็นอยู่แล้วนะ เป็นค่ะ
โอเคคำถามต่อไปพี่ชอบผู้หญิงหรือชาย
พี่ชอบทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ ก็ไม่ต้องสงสัยนะว่าพี่ชอบผู้หญิงหรือผู้ชาย พี่ชอบได้ทั้งสองอะไรนะ
สองเพศ
สองเพศนะคะ เพราะว่าถ้าแบบเขาเข้าใจพี่ พี่แบบอยากขอให้เขาเข้าใจพี่ก็พอนะคะ ก็ถ้าน้องๆสงสัยว่าตอนนี้พี่คบกับใครอยู่ก็ไปหาเฟซส่วนตัวพี่กันเอาเองนะคะ พี่ไม่แจกค่ะเฟซส่วนตัว
ตามหากันเอาเอง
ถ้าพี่ ใช่ค่ะว่าพี่คบกับใครอยู่นะคะ ก็ใครที่ได้เฟซส่วนตัวพี่ไปแล้ว อย่านะ อย่าบอกนะ ใครพิมพ์บอกพี่ตามถึงเลยนะ พี่ตามถึงเฟซเลยนะ อย่านะ นะคะ ก็ถ้าใครขอที่งานมายะพี่อาจจะให้แล้วก็อาจจะไม่ได้ให้ด้วยนะคะ ถ้าน้องๆอยากพูดคุยกับพี่ พี่มีทั้ง เพจกับไลน์ของพี่นะคะ ก็สามารถมาทักพูดคุยกับพี่ได้นะคะ พี่ไม่กัดนะคะ ถ้าพี่ตอบช้าน้องไม่ต้องสงสัยค่ะ พี่เล่นเกมนะคะ <laughs> นะคะ
เด็กติดเกมนี่นา
อุ้ยนานๆนานๆจะได้เล่น แต่ช่วงนี้พี่ไม่ได้เล่นแล้วนะคะ ก็เล่นเป็น Free Fire เมื่อก่อนเล่นไอเดน แต่ตอนนี้พี่ก็ไม่ค่อยเล่น Free Fire แล้วนะคะ โหลดมาก็โหลดไปแค่เล่นกับเพื่อนค่ะ เล่นกับเพื่อนนะคะ คำถามต่อไป
พี่เก็บเงินซื้อเองเหรอคะ
ใช่ค่ะ พี่เก็บเงินซื้อเอง ถ้าพี่ไม่ได้เก็บเงินซื้อเอง พี่ก็ไม่ได้คอร์สหรอกค่ะ จบนะคะ
โอเคค่ะคำถามต่อไป ถ้าเป็นผู้ชายจะคอสได้ไหมครับ
ถ้าเป็นผู้ชายคอร์สหญิงเหรอ
เขาแค่ถามว่าถ้าเป็นผู้ชายจะคอสได้ไหมครับ
ได้อยู่แล้วค่ะ วงการนี้มันไม่จำเป็นว่าผู้ชายคอสไม่ได้นะคะ วงการนี้มีทั้งผู้หญิงและผู้ชายคอสกันได้ค่ะ ที่ confirm ว่าคอสกันได้นะคะ เพราะว่ากฎของคอสเพลย์มันไม่มีนะคะ ว่าผู้ชายคอสหญิงไม่ได้นะคะ แล้วก็ผู้หญิงคอสตัวละครชายไม่ได้นะคะ ก็คอสได้หมดค่ะ เพราะว่าวงการนี้ไม่มีจำกัดนะคะ ว่าจะคอสอะไรนะคะ
สามารถคอสได้ทุกเพศทุกวัยนั่นเองค่ะ ต่อไปมีอีกแล้ว คุณซื้อคอนแทคเลนส์มาจากไหนเหรอครับ
พี่ทำคลิปไปแล้วนะ ทำไว้กับพร้อมไอ้นั่นอะไรวะ ซื้อชุดคอสเพลย์ได้จากที่ไหนนะคะ พี่ทำไว้แล้วนะ ถ้าที่พี่แนะนำก็มีร้านที่พี่สั่งคอนแทคเลนส์เนซุโกะมาก็คือร้านนี้กับร้านนี้นะคะ ก็ไปตามกันได้นะคะ แบบมันดีมากเลยนะคะ มันเป็นสินค้าพร้อมส่งนะคะ ไม่ใช่สินค้า pre-order นะคะคอนแทคเลนส์
ไปตามกันเลย
ตามกันนะ
คำถามต่อไป พี่อายุเท่าไหร่เหรอคะ
ตอนนี้พี่อายุ 14 นะคะ ตอนนี้พี่อายุ 14 แล้วนะคะ
คำถามต่อไป พี่สูงเท่าไหร่เหรอคะ
ยังพี่ยังไม่ได้วัดเลยอ่ะ พี่ยังไม่ได้วัดเลยว่าพี่สูงเท่าไหร่ น่าจะประมาณเกือบๆจะ 60 ป่ะ 160 ประมาณนี้ เกือบๆจะ 160 นะคะ เพราะว่าพี่ยังไม่ได้วัดเลย
คำถามต่อไป พี่น้ำหนักเท่าไหร่เหรอคะ
พี่ไปชั่งล่าสุดพี่น้ำหนัก 38 นะคะ เมื่อก่อนน้ำหนักประมาณ 41 เมื่อก่อน 41 นะคะ 41 น่าจะใช่ 41 ประมาณนี้นะคะ ที่พี่จำได้นะคะ ถ้าพี่จำผิดก็พี่ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ
โอเคค่ะ คำถามต่อไป คอสครั้งแรกอายุเท่าไหร่เหรอคะ
ถ้าคอครั้งแรกประมาณอายุ 12 ถ้าแบบมาจริงจังจริงๆ อายุ 13 นะคะ แบบมาจริงจังนะคะ
อืม
ถามต่อไป
เป็นคำถามสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นสาววายหรือเปล่าคะ
ก็ตอบไปแล้วนะคะ พี่เป็น 100% ค่ะ <laughs> เจ็บตอนแรกมากเลย ก็มีแค่นี้ใช่ไหม
ใช่แล้วจบแล้ว
ก็คำถามก็มีแค่นี้นะคะ ถ้าใครอยากถามอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ ได้เลยนะคะก็
คอมเมนต์กันได้เลยนะ
สำหรับคลิปนี้พี่ไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ก็งานมายะสามารถไปเจอพี่กันได้นะคะ แล้วก็งานคอสเพย์ที่ไชน่านะคะ แล้วก็ โปรโมทอ่ะโปรโมทเลยให้โบราโปรโมทเลย โปรโมทเลย
โอเคค่ะ งานคอสเพลย์ที่ชัยนาทนะคะ ก็จะจัดในวันที่ 3 พฤษภาคมนะคะ ที่ร้านละมุนคาเฟ่จังหวัดชัยนาทนะ มาร่วมงานกันนะ
เย้ ก็เหมือนโอเซไกเหมือนจะมาด้วยนะคะ รายการโอเซไกแล้วก็แขกรับเชิญก็คือพี่เพจากช่องไอ จากช่อง Secret Cosplay ป่ะ Secret Cosplay พี่เพหนูขอโทษนะคะที่พูดชื่อ
ใช่ใช่ใช่
ช่องพี่ผิดนะคะ ถ้าพี่ดูคลิปนี้หนูก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย พี่รักทุกคนนะ ขอบคุณ FC ทุกคนด้วยนะคะ ที่แบบมาติดตามพี่ แต่ตอนนี้ใกล้จะครบ 400 Subscriber แล้วนะคะ นี่ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ถ้าพี่วางแผนปีนี้พี่อยากให้สัก1,000นะคะอยากได้สัก1,000ผู้ติดตามนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย รักทุกคนนะ